เอาไหมโอ้เขายกอะไรลงกันป้าดา
ไม่นึกว่าแต่ยาที่อยู่ข้างหลัง
ว้า หนักไหม เอามาไว้ไหน เปิดแฟลชด้วยเหรอ เปิดแฟลชด้วยเหรอ
เหรอ
แต่เมื่อคืนหรือเปล่า
คืน อ่ะน้ำมันขึ้นรถเลย ตั้งแต่เมื่อคืนหรือมั้ง
<laughs>
เมื่อวานฝนตกหนักโดนฝนแล้วเป็นไข้กินเลยเมื่อวาน
เอ้ยวันนี้ซ้ำ
พาราเม็ดเดียวก็หายเลย
อืม พลายเม็ดเดียวหาย
แบบค่อยพร้อมเป็นไข้แน่นอนเลยกินรับยาพาราเม็ดเดียวค่อยหายเลย
อืม
ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
นี่แหละของป้าที่บ้านก็มีถังประมาณนี้แหละที่อยู่บ้านที่ขายของ
อันไหน
ถังนี่เหรอถังแช่เนี่ย
เหรอ
อืม
ไปขึ้นไป
สงสัยรีวิตได้ <laughs> ดูคนหลัง
อารมณ์ก็วางก็ได้เถอะ
โอ้ยลมเริ่มก็ไม่วาง จับทำไมจะได้ช็อตเด็ด
กลางก็ต้องไม่ต้องกลางน่ะแหละ
นั่นแหละ วังนี้ก็ไปโรงเรียนนะคะอยากเป็นเด็กเนาะ
นี่ปฏิบัติอยากเป็นเด็ก
อยากเป็นเด็กอยากเป็นเด็กเด็กอินทิรา
เด็กอินทิราไปไปไปเด็กอินทิราไปโรงเรียนไป
ไปไปโรงเรียนเอาลูก ฝนตกไม่ให้ตก ถ้าฝนตกยุ่งใหญ่เลยข้าวค่อย เออ อ้าวขัดจ้องค่อย
ท้ายให้ด้วยปิดท้ายให้ด้วย
โอ้ย
อ่ะปิดท้ายให้หน่อย
คอยเด้ อย่า ย่า เอา เหรอ อ่า ได้เลยปิด
บาย
รถได้เลย
ฮะ
ดอกแค่ก็ไม่สวยแล้ว
เอาไปเลยบานๆก็เอาไปเถอะ เราต้องเก็บทุกวันมันก็ตุมเนาะ อันนี้มันโรยแล้วเหรอ
มันจะหยุดออกดอกแล้ว
เหรอ นั่นนั่นนั่น มีแค่นี้เรายังกินไม่ทันเนาะ โอ้โห เก็บดอกแคร กลางสายฝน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 
จะหยุดออกดอกแล้วแล้วแล้ว
มันจะหยุดแล้วเหรอมันจะมีฝักแล้วเนาะ
อืม
ไม่ได้เอามะละกอใส่ด้วย โอ้ย
ต้นหนึ่งอะที่มันยังไม่ออกดอก
อ่า
อีกต้นหนึ่งที่มันยังไม่ออกดอก
มันมีแคแคขาวก็มี แคแดงก็มี โอ้โอ้โอ้ ว้าย
แอนบอกว่าตอนมันสีสีแดงน่ากินน่ากิน พอเอาไปให้มันสุกแล้วมันแดงมันเป็นสีม่วง
สีม่วง
เออต้นนี้กำลังออกดอกอยู่ต้นนี้
แคขาวไม่ออกดอกเลยเนาะ
กำลังออกดอกอยู่ต้นนี้ก็จะได้กินนานอยู่ เพราะว่ามัน ต้นนี้มันเพิ่งเริ่มออกดอก
ไปสมเล็กผสมน้อย
เล็กผสมน้อย
อืม
ก็พอแกงแล้วแหละ
อืม
แกงเยอะก็ไม่อร่อย
แค่ถ้วยเดียวก็แยกกันกินเนาะ
แกงหลายก็ไม่อร่อยมันไม่อร่อย มันบดแซ่บ
อืมก็แซ่บ นี่นะคะตะไคร้พันปีตะไคร้สามปีแล้วมึงเนาะป้าดาสองปีแล้วสามปีวะ สองปีเนาะ ตะไคร้สองปีนะคะตี มันขึ้นโคนขึ้นรากแล้วเขาบอกว่าเมื่อไรจะตัดค่อยไปกินสักที <laughs> แค่อ่าปลูกให้มันเป็นคันแดนนะคะพี่
ฮะ อ่าได้เลย
เรียกเอาอะไรไปใส่อะไรอีกป่ะไป
ได้เลยนะคะ
เขาจะแกงแบบนี้นะ
ค่ะ
อ่ะไอ้นี่มีคนปลูกหรือมันขึ้นเองไหมเนี่ย
ขึ้นเองมะละกอ
เหรอคอแลนนะเนี่ยใบแบบเนี้ย อืม
ปล่อยอยู่ ปลาบ่เจอเสียอยู่หันน่ะปลายังไม่เมิด
อ่ะนี่นะคะ เอฟ ซี น้ำข้าวปุ้นยังเหลือนะคะเราก็จะแกงส้มเป็นมะละกอนะคะเราจะเอามะขามเปียกใส่แค่นั้นเองนะคะมันก็จะเป็นแกงส้มแล้ว
ก็ป้าที่บ้าน
ฝนตกเข้าครัวแต่เช้านะเพื่อ แกงส้มดอกแค ดอกแคมานี่นะ แกงส้มดอกแคมะละกอสุกด้วยนะคะแล้วก็มีฟักทองด้วยนะ นี่นะน้ำยาที่เหลือเมื่อวานนี้ นี่นะเราก็เอามาใส่จะเป็นแกงส้มนะคะสิ เดือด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 ทำให้มันเดือด เดือดแล้วนะคะแล้วก็ใส่ อืมไปเลย แกงส้ม ดอกแค มะละกอสุก นี่นะฟักทอง วันนี้แกงส้มเราก็จะเป็นสีเหลืองก็สีแดงอยู่ในหม้อนะ นี่นะ อ่านี่นะนี่ก็เดือดแล้วนะคะป้าที่บ้านก็ เอา เอานั่นเอาน้ำยาขนมจีนนะคะแบ่งเนาะมันยังเหลืออีกนิดนึงนะคะป้าที่บ้านก็จะเอามาทำเป็นแกงส้มนะคะตีแกงส้มแล้วก็เราก็ใส่หวานลงไปนิดนึงนะคะแกงส้มนะชิมดูก่อนนะคะใส่หวานไปนิดนึง ความจริงอ่ะมะละกอมันก็หวานอยู่แล้วนะคะสิเนาะ นี่นะแกงส้มแล้วเราก็ใส่เปรี้ยวนะ ใส่เปรี้ยว มันก็จะเป็นแกงส้มทันทีเลยนะสิ เดี๋ยวเราจะเปิดเติมน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะ นี่ แกงส้มกินกับแตงแซ่บ ใส่เม็ดไปเลยมันไม่เปรี้ยว พอดีแหละ เห็นไหมคะ ดูที่เปรี้ยวไหม แกงส้มที่บ้านป้าที่บ้านจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะ
หอมแกงส้มไปถึงร้านปุ๊
แกงส้ม ฮะ
หอมแกงส้มไปถึงร้านปุ๊อ่ะ
จริงเหรอ
เออ มันไม่ได้กินแกงนี้มานานแล้วไง
จากทำมาจากน้ำยานะเนี่ย
ภาคกลาง
แค่นี้นะคะเราก็กินได้แล้วนะคะ แซ่บ แซ่บมากๆ เป็นครั้งแรกนะคะที่แกงส้มในนาเสือใช่ไหม
ใช่
เออครั้งแรกนะคะ เราก็เอาที่น้ำยาขนมจีนเหลือนะคะซีเราก็มาแปรรูปใหม่นะคะ โดยไม่ต้องทิ้งนะคะซีโอ้โหอะไรจะเลิศประเสริฐศรี นี่นะอะไรจะเลิศประเสริฐศรี
มันมีเด้งต่อเลย
มาดีเด้งเนี่ย
เด้งจริงๆ
มาเด้งดิ้งเด้งเด้งจริงๆเสือบอกว่า นี่นะคะ โอ้อร่อยนะคะนี่นี่ดอกแค มะละกอนะคะแล้วก็ฟักทองนะถ้ามีแครอทใส่ก็อู้ย อะไรนะอ่าหัวไชเท้าเนาะใส่แซ่บนะคะตีนี่นะ เราก็ใส่น้ำปลาร้าฝาสีส้ม อือหือ นี่ฮะ ให้มันเคี่ยวให้น้ำมันแบบ แห้งไอ้ มะละกอสุกนะ นี่นะ
มะนาว
เออใช่
กล้วยใส่
ป้าไทยบ้านคือทำครั้งแรก
นี่คือครั้งแรกที่ป้าไทยบ้านทำแกงส้ม
ครั้งแรกที่แกงส้มในนา
อ๋อ
ที่ครัวกลาง
จากขนมจีนมันไม่มีแต่น้ำยามันเหลือแล้วก็เอามารีเวทใหม่นะคะ
ก่อนหน้านั้นเราเคยกินแกงป่า แกงเขียวหวาน แกงเผ็ด
ใส่มะละกอ
แกงกะทิแกงสารพัดแกงทั้งภาคกลางทั้งภาคอีสานแต่นี่คือแกง
ใส่อ่าฟักทอง ดอกแค เลิศ
ส้มครั้งแรก
เหลือ
แซ่บ
นะ
เราไม่ได้ใส่อะไรมากเลยเราใส่แค่น้ำตาลนิดนึงแล้วก็อ่า
แกงส้มหม้อนี้แม่ดาก็มีส่วนร่วมนะ ไปเก็บดอกแค
ปลาร้านัว
ไปเก็บที่ไหนมา
เออ ปลาร้านัวแล้วก็ใส่อ่าน้ำตาลปี๊บนิดนึง
นี่ไงหลังบ้านที่ป้าปลูกไว้ไง
อ๋อ ไปเก็บดอกแคตรงนี้
นะ แล้วก็ใส่ผงชูรส
จ้า
อ๋อ
นิดนึง แซ่บ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
แล้วก็น้ำยา
โอ้น่ากินมากเลย
ไปดูคลิปนะ
ขนมจีน
มันสวยมากเลยอ่ะ
คะ